วิเคราะห์เพลงของ Three Man Down ในมุมการตลาด เร็วๆนี้วง Three Man Down เพิ่งออกเพลงใหม่ชื่อเพลงว่าเปิดตัวเขา เพลงนี้เนี่ยใช้เทคนิคการตลาดที่เรียกว่า slice of life หรือแปลว่าเศษเสี้ยวเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตค่ะ โดยเนื้อหาเพลงเนี่ยไม่ได้พูดถึงการผิดหวังในความรักแบบกว้างๆทั่วๆไป ก็คือตอนที่แฟนเก่าของเราไปเปิดตัวแฟนใหม่ ทั้งๆที่ตอนคบกับเราบอกว่าต้องใช้เวลา จะเห็นว่ามีเหตุการณ์แบบนี้โดยตรงในชีวิตเขาคงจะรู้สึกอินมากๆแบบโคตรอินไปเลย จะเห็นได้ว่าเพลงอื่นๆของเขาเนี่ยก็ใช้เทคนิค slice of life เหมือนกัน อย่างเช่น เพลงน้องก็พูดถึงเหตุการณ์เสี้ยวหนึ่งของชีวิตว่าตอนเด็กเราอาจจะเคยมี moment ที่เห็นคนคนนึงเป็นน้องสาว แต่พอโตมากลับเป็นความรู้สึกอีกแบบ และยังมีอีกเทคนิคนึงค่ะ ที่ทางวงชอบใช้บ่อยๆ เรียกว่า micro moment เป็น moment ที่เล็กลงไปยิ่งกว่า slice of life อีก อย่างเช่นเพลงดังร้อยล้านวิวอย่างฝนตกไหมหรือฝันถึงแฟนเก่า ก็พูดถึงเหตุการณ์สั้นๆ ตอนที่ฝนตกแล้วเราคิดถึงใครคนหนึ่ง หรือว่าตอนกลางคืนที่เราหลับเราก็ฝันถึงคนที่เราเคยรัก ก็คือการหยิบยกเหตุการณ์สั้นๆ ที่เกิดขึ้นแล้วจบลงไปในช่วงขณะนั้น เอามาขยายความต่อให้มันเป็นเรื่องราวค่ะ หรือ moment ที่เล็กมากๆที่สุดอย่างเพลงวันเกิดฉันปีนี้ก็พูดถึงจังหวะที่เรากำลังจะเป่าเทียนวันเกิดและอธิษฐานขอพรค่ะ เห็นไหมคะว่ามันไมโครมากๆ ถามว่า สอง เทคนิคนี้มีผลดียังไงคำตอบคือมันจะมีโอกาสโดนใจคนฟังได้มากกว่าเนื้อหาที่พูดกว้างๆทั่วๆไปค่ะ ลองนึกภาพว่ามีคนพูดสิ่งที่เหตุการณ์เคยเกิดขึ้นแบบนี้เป๊ะๆเราคงจะรู้สึกอินและรู้สึกร่วมไปกับเพลงมากๆ และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เราเป็น เอฟ ซี ของเพลง Three Man Down มากๆค่ะ ใครที่คิดเห็นเหมือนกันคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะ และคำถามสุดท้ายอยากถามว่าวันนี้ใครกดบัตรคอนทันบ้างคะ